พลอยตวงรัตน์จันทร์พัฒนาพงศ์นะคะ ตอนนี้ค่ะได้เข้ามาร่วมโครงการ Restart Thailand ของทาง GC ค่ะ พื้นที่ที่เราดูแลนี้นะคะ ก็คือกลุ่มพื้นที่หอมมหาดค่ะ ซึ่งหมู่บ้านหอมมหาดเนี่ยค่ะ จะเป็นพื้นที่ที่ใช้ในการปลูกพืชสมุนไพรต่างๆ เพื่อนำส่งให้กับทางลูฟาร่าจะนำไปทำผลิตภัณฑ์ต่างๆ ค่ะ ที่ได้เข้ามาทำโครงการนี้ก็คือรู้สึกดีค่ะ เพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ทำให้เราได้เรียนรู้ทางนวัตกรรม การใช้ชีวิต แล้วก็การนำสิ่งที่ได้เรียนรู้เนี่ยค่ะไปต่อยอดในการทำงานต่อไป
พลอยพัชยมนบุญหลักคำนะคะ จากโครงการ Restart Thailand ค่ะสำหรับพลอยนะคะ ก็ทำหน้าที่ดูแลในเรื่องของการ พี อาร์ ด้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของช่องทางในการจำหน่ายหรือว่าการตลาดด้วยนั่นเองค่ะ ซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเลือกซื้อได้ทั้งพืชผักสวนครัวเป็นโอกาสที่ดีมากๆที่เข้าไปพัฒนาพื้นที่ แล้วก็ได้ไปให้ความรู้กับน้องๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นในการปลูกพืชผักเอง หรือว่าจะเป็นในเรื่องของเทคโนโลยีเอง ให้น้องๆเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้นะคะจากพี่ๆที่เข้าไป แล้วก็สามารถที่จะนำความรู้ตรงนี้ค่ะ ไปต่อยอดแล้วก็พัฒนาตัวเองได้ในอนาคตด้วยค่ะ